เช้าวันที่สามมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดโชคดีพี่น้องจ๋าเมื่อคืนฝนบ่แห้ง ตกพอลิ่นลิ่นแน่จักน้อยใจหายใจขว่ำกับถั่วพุ่ม ย่านยอดเพิ่นหักย่านต้นเพิ่นล้ม ตอบคำถามของคุณพี่ท่านนี้เพิ่นสอบถามว่าถั่วพุ่มมันคือเป็นเครือมันคือบ่เป็นต้นแบบนี้พี่น้องจ๋าอีหลาสิบอกว่าหนึ่งขึ้นอยู่กับสายพันธุ์สองความแตกต่างของพันธุกรรมพี่น้องจ๋าของอีหลานี่ก็บ่แม่นว่าสิบ่มีเครือเด้แต่ว่าบางต้นเพิ่นก็อาจจะเท้าเครือไปถอดเครือไปแต่ก็บ่ได้ถึงกับทุกต้นสังเกตว่าแนมไปต้นใกล้ๆพุ่นเดี๋ยวอีหลาพาย่างไปเบิ่งมันจะมีเครือขึ้นจักหน่อยพี่น้องจ๋าถ้ามีเครือขึ้นให้พี่น้องเด็ดยอดได้เด้อถ้าพี่น้องซีเรียสแต่ถ้าพี่น้องบ่ซีเรียสก็คือปล่อยมันเลื่อยไปเลยก็ได้พี่น้องจ๋าสังเกตเบิ่งลักษณะ ลักษณะต้นของเพิ่นมันสิเป็นแบบนี้พี่น้องนี่ มันจะแตกอ่ากิ่งแตกก้านแตกงาออกจังสี่ว้ายมีเพียมาแล้วพี่น้อง เพียเริ่มมาแล้วเดี๋ยวเราจะได้กำจัดเพียกัน มันจะแตกออกคางจังสี่พี่น้องจ๋านี่สังเกตเบิ่งถ้าเป็นถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างของพันธุ์ของทางสวนเด้อ อันนี้ก็คือวงเล็บไว้ว่าพันธุ์ของทางสวนอาจจะมีเครือบางแต่ก็บ่ถึงกับทุกต้นนะคะ แต่ว่าถ้ามีเครือเบิดอาจจะเป็นน้ำสายพันธุ์เป็นถั่วพุ่มเครือจังสีนะจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าพันธุ์ของอีหลานี่เป็นถั่วพุ่มต้นนะคะ อันนี้คือยอดหักหลังจากฝนตกเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ ตามนี้เลยพี่น้องจ๋าอันนี้คืออีหลาปลูกไปวันที่สี่พฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดตามที่เคยได้เว้าให้พี่น้องฟังนะคะก็คือได้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งทุกๆเช้าทุกๆมื้อเลยนะคะมีน้ำกันอยู่ห้าแปลงพี่น้องแต่ละแปลงนี่ปลูก ต่างกันห่างกันประมาณสิบกว่ามื้อนะคะสิบถึงสิบห้าวัน ตอนนี้ก็กำลังแตกกิ่งแตก แตกแตกดอกบ่แม่นดอกดอกพี่น้องจ๋ามันเป็นกิ่งเป็นก้านแต่ตอนนี้เพียเริ่มมาแล้วเอาแล้วพี่น้องงานจะเข้าแล้วที่นี่ อีหลาต้อง หาวิธีการกำจัดได้นี่ โอ้ยยอดหักเพราะว่าหยังเพราะว่าฝนมื้อวานเมื่อก่อนพี่น้องเฮ็ดให้ยอดหักเฮ็ดให้เพียมา เป็นเรื่องปกติแล้วก็เรื่องธรรมดาของเพียดำกับถั่วพี่น้องจ๋า พี่น้องมีวิธีการกำจัดจังใด คอมเมนต์สู่ฟังเด้อแต่ว่าอยู่ทางสวนของอีหลานี่ ใส่ทุกวิธีทางที่มันดีนะคะ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งพร้อมกับมาตอบคำถามของคุณพี่ท่านนี้ต้นนี้สังเกตว่าเพิ่นจะออกเครือ นี่พี่น้องจ๋านี่ สังเกตเบิ่งแต่ก็บ่ถึงกับขึ้นเครือสูงนะคะถ้าพี่น้องซีเรียสให้เด็ดออกนะคะถ้าผู้ใดซื้อเม็ดพันธุ์จากทางสวนของอีหลาไปถ้ามันขึ้นจังซี่ถ้าซีเรียสเด็ดออกได้ถ้าบ่ซีเรียสก็คือปล่อยเพิ่นไปเพิ่นก็จะบ่ได้ไปไกลถึงกับ เป็นข้างทุกต้นนะคะเป็นเป็นเครือไปทุกต้นจ้ะ ประมาณนี้เนาะ ก็บ่รู้ว่าสิตอบคำถามว่าจังใดแต่ว่าพันธุ์พันธุ์มันก็มีหลายสายพันธุ์ คือกันกับถั่วปีพี่น้องจ้าถั่วปีก็จะเป็นเครือไปอันนั้นบางคนก็เอิ้นถั่วพุ่มคือกัน นะคะเปิ้นถั่วพุ่ม พุ่มแต่ละหม่องอาจสิบ่คือกัน แต่ละพื้นที่อาจจะเอิ้นบ่คือกันพี่น้องจ๋า ประมาณนี้ถ้าสงสัยอีหยังก็คอมเมนต์สอบถามได้พี่น้องจ๋าเดี๋ยวอีหลามา ตอบคำถามให้จากที่ฮู้ อยู่ทางสวนนะคะถ้าบ่ฮู้ก็สิไปหาคำตอบมาให้เด้อ สำหรับเช้านี้ก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะคะ เพียงซ้ำนี้ เดี๋ยวถ้าเบิ่งคลิปต่อไปพี่น้องจ๋า